สวัสดีค่ะ นู๋แนนจากร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้ก็มากันตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเลย มีงานส่งซ่อมจากจังหวัดศรีสะเกษหนึ่งตัวนะคะ เอ เป็นอะไรก็เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยเนาะ ช่วงนี้งานส่งซ่อมก็มีเข้ามาเกือบทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจส่งซ่อมไม่อยากออกจากบ้านเองก็ ขอที่อยู่ทางร้าน แจ้งแอดมินไว้นะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาซ่อมกับทางร้านเราได้เลยนะคะ จะเป็นกล่อง iPhone นะคะ แต่ข้างในจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกัน โอเค แกะเสร็จแล้วค่ะ เหลือเปิดดูด้านในอย่างเดียว ก็ห่อมาแบบนี้ค่ะ โอเค ด้านในก็ เป็น Apple Watch นะคะ
อืม
ในนี้ก็ใส่เป็นพวก เหมือนทิชชู่นะคะ แต่ว่า
กล่อง iPhone เปิดเลย
มันไม่ได้คลุมห่อมาที่ตัวเรือน แนะนำลูกค้าทุกเคสนะคะ เอา bubble เนี่ย หรือทิชชู่ถ้าจะห่อจะพันเนี่ย พันที่ตัวเรือนซะดีกว่านะคะ โอเค จะได้ไม่แตกเพิ่มเติม ข้อมูลในเครื่องลูกค้าก็ไม่เสี่ยง ที่จะสูญหายด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็น Apple Watch รุ่นไหน มีซองกันรอยแบบนี้มาด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น Apple Watch ที่ลูกค้าส่งเข้ามาในวันนี้ค่ะ ก็แตกนะคะ แตกค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แตกแล้วก็เร้าทั่วรอบจอเลย แตกเยอะๆก็จะเป็นมุมมุมนี้ กับมุมนี้ อ่า เดี๋ยวลองกดเปิดเครื่องดูค่ะ กดเปิดขึ้นรูปโลโก้นะคะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะผ่านหน้าโลโก้เข้าไปได้หรือเปล่า ลูกค้าคนไหนสนใจส่งมาซ่อมกับทางร้านเมกะนะคะ หรือว่าทุกสาขาเลยก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดคร่าวๆกับทางหน้าเพจ Facebook ก่อนได้ค่ะ ตรงด้านนั้นเนี่ยจะมีแอดมินนะคะ คอยตอบลูกค้าอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถ้าใครมี ไอ ดี ไลน์ของทางร้านอยู่แล้วก็สอบถามราคาระยะเวลาในการซ่อมคร่าวๆมาก่อนได้นะคะ สะดวกหรือใกล้กับสาขาไหนก็เข้าใช้บริการ Walk-in ที่สาขานั้นได้เลย ของเราจะมีทั้งหมด สาม สาขาค่ะ มีเมกะบางนาชั้นหนึ่งโซนบิ๊กซี มีเทอร์มินอลที่อโศกค่ะ ชั้น B เออชั้นชั้นสอง แล้วก็มียูเนียนมอลล์ชั้น D ค่ะ แล้วเดี๋ยวกำลังจะมีสาขาน้องใหม่อีกหนึ่งสาขาขึ้นมานะคะ ถ้าร้านเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ฟังกันอีกทีหนึ่งว่าสาขานั้นเป็นสาขาไหนแล้วก็อยู่ชั้นอะไร อ่ะตอนนี้หลังจากผ่านการเปิดเครื่องแล้วมันก็เข้ามาหน้านี้ได้ค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังก็ติดไฟแบบนี้ เดี๋ยวลองมาตั้งตัวอะแดปเตอร์กันดู ที่ขออะแดปเตอร์ Apple Watch พี่หน่อยก็ขึ้นสถานะนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวส่งต่อให้ช่างทำต่อเลยนะคะ ก็น่าจะเปลี่ยนแค่กระจกแล้วก็จบนะคะ ถ้ามันไม่ติดเอฟเฟกต์ใดๆ มันก็จะจบที่กระจกจอค่ะ แต่ถ้าเกิดมีพวก white spot dot pixel เนื่องจากเป็นเอฟเฟกต์มาจากเศษกระจกเนี่ยค่ะ ที่มันตกกระแทกมา มันก็มีสิทธิ์นะคะ แล้วก็ความเสี่ยงที่ในเวลาลอกกระจกอาจจะไปบาดทำให้เกิดเอฟเฟกต์ต่างๆได้ ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดตัวนี้นะคะ ผ่านการทำจนเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาสรุปงานซ่อมให้ฟังกันว่าจบที่กระจกหรือจบที่จอยกหัวนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ มีรีวิวตัวนี้แหละค่ะ Apple Watch Series สี่ สี่สิบสี่ มิลจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ฝากช่อง YouTube ของทางร้านด้วยนะคะ อ่า ยังไงก็เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ จะรับชมคลิปวิดีโอไลฟ์สดงานซ่อมดีๆจากช่างแต่ละสาขากันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ